ยัดเลยดิ เป็นไร
ต้องสองคำ
ยัดเลยคำเดียวเลยหายเลยเอาเร็วหนึ่งเร็วเร็ว เอาเตรียมน้ำเตรียมน้ำก่อนเอา อ๋อเตรียมน้ำแล้วครับเตรียมน้ำแล้วครับน้ำรอไปแล้วครับ เอาเปิด ฉายาป๋อฮิปโปครับ คำเดียวเท่านั้นทางตรงไม่ต้องอ้อม ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับนี่ ทางตรงไม่ต้องอ้อมป๋อฮิปโป ป๋อฮิปโป แขนแล้วครับแขนแล้วครับ ป๋อ ฉายาป๋อ ฮิปโป เป็นไง เป็นไง เบาหวานขึ้นตาแล้วครับเบาหวานขึ้นตาแล้วครับบอดไหมเอ่ยบอดไหมบอดไหม <laughs>
ตามต่อสักนิด
รอเลี้ยงครับรอเลี้ยงรอเลี้ยงรอเลี้ยง เหมือนยังอาปากโชว์ฮิปโปอาปากโชว์